สบายดียามเช้าเด้อบรรยากาศยามเช้า ตื่นมาก็ได้ยินเสียงเลื่อยเลยได้พี่น้องเลย
กูไม่ลูกไรกู เบิด แข็งอย่างนั้น
ซอยไม้ ตื่นมาก็ได้ยินเสียงเลื่อยโลด ของผม เจ้าคนสิปาดเฮ็ดหยังอะนะปาดปีกเฮ็ดได้นะ
อ้าวปาตีแล้วก็เพียนมันง่อยตอกพาเฮือนแหละ
ฮะ เออ
ใช่จ้าเหรอ
ปาดปีกไว้ง่อยเปลี่ยนพาเฮือน
ไม่แข็งงอขามัน
ควันผ่านขึ้นเทิงเถอะ เททานได้คืนหนึ่งเลย อีกสามสี่สี่คืนก็ได้จก สี่คืนก็ได้ขวัด บรรยากาศยามเช้ามะม่วงอันนี้ เป็นไม่ได้พร้อมกันได้มะม่วงสามฤดู ตัวตัวเป็นก้อนกับหน่วยใหญ่เลย ตัวเป็นก้อนหน่วยใหญ่เลย มะม่วงสามฤดูเด้อนะ หากระเป็น อ๋อส่วนเป็นก้อนกับหน่วยใหญ่เลยเห็นป่ะคะ เพิ่นเอิ้นมะม่วงสามฤดูนี่นะ เป็นหลายได้ปีนี่ดกปีนี่มะม่วงไผกระดกปีนี่นะ มะม่วงไผกระดกคนที่กิน ไผก็บ่อยากดอกเอาให้ก็บ่เอาว่าซั่นซะไผก็มี มะนาวต้นเป็นต้นเดียวนี่แหละมะนาวก็ได้ เป็นหมากดกอยู่เด้อ เป็นหมากหลายอยู่ ช่วงนั้นใบหากระปงบ่ได้ตายคิดว่ามันสิตายบ่ได้ตายได้กบนาวนะ นี่ก็ ส่งใบหมดเลยเด้ ฝนตกใส่ บ่ได้หดน้ำมันก็มันท่วมหันนะ นี่ เป็นหมากเลยเด้เนี่ย มันได้หมากน้อยๆนะกำลังเป็นหมากค่ะ เห็นบ่ของนาว กำลังเป็นหมาก คิดว่าเพิ่นสิตายบ่ได้ตายเด้ นั่นก็หมู่เพิ่นมาเล่นน้ำนางเตียงค่ะก็ได้ คนบ้านทางพ่อเพิ่นเพิ่นแหละ เขามาอยู่ในบ้านนะ กอน้ำไม้กอในสิบกว่าหน่อ ตัดออกไปก็หลายหน่อแล้วตัดออกไปกินนะก็ ตอนนี้ยังสิบปลายหน่อเดี๋ยวนี้ พ่นขึ้นใหม่นี่ ยังสิบปลายหน่อหลายก็หลายแท้ๆ อันนี้ก็ทะเบิ้นเสียหญ้าออก แฟน ก็สิได้เสียออกเบิดอะไรน้ำมันนี่นะ หญ้าน้ำมันนี่นะสิเสียออกเบิด ให้มันเป็น อันนี้ตายแล้วนะโป่งเพชรอันนี้ นกผิด โป่งเพชรก็กำลังเป็นดอก สิได้ให้เสียหญ้าออกเลยนะ เป็นดอก แล้วก็ได้กินหมากมันอีก อืม โอ้ เสียออกมันเป็นแป้นมาแล้วนี่ให้คิงเห็ดคอยเห็ดไปเมื่อละเล็กเมื่อละน้อย หน่อไม้นะซ้ำสิกินแบบป่งป่งอยู่ บ่ได้อึดหน่อไม้เนี่ยซ้ำให้ป่งก็ได้กระโดดแค่หน่อไม้กินน้ำกับบ่ทัน สิเห็ดอิหยังกินเนาะก็บ่อยากแล้ว ขี้ทานถ้าเบิ้นน้ำอันถ้าเบิ้นเถอะนางคิงเอามาถอกไว้อยู่นี่เนาะ มาถอกไว้นี่ก็ดีคือกัน แต่ว่าทานก็ยังมีอยู่เลยนะพอได้ดังปิ้งอยู่เลยนะ เพิ่นเลยฮุบมาถิ่มหมดเลยทานนะก็ได้ บ่ได้กวดเอาเลย เอากระถินก่อน เอากระถินกินกระป่นก่อน เอิ่ม กระถินน้อยกระถินบ้านเฮา ผักขากับบริปรุง จักมีแมงอิหยังกินกัดกินยอดมัน บ่ได้เก็บกินจักเถื่ออะไรนี่ แมงอิหยัง ทางนี้ก็หก จะได้เสียออกเบิดแหละทางนี้ก็ได้ มันเป็น หนาพ้นแล้วเป็นนี่แหละ สวนหก ทำความสะอาดขี้ไผ่เอาขี้ถ่านออก อันนี้ก็เกลือขาวให้มา ก็บหกก็ได้เอาขี้ถ่านออกเลย ยาสุเฮาเบิ้งสุเอาเบิ้ง ขายหยังอ่ะนะ มีหยังกินแน่ มาเบิ่งแนวกินเด้อ
ปิ้งไก่ ปิ้งไก่ปิ้ง
มาเบิ่งนางหม่องผลขายแนวกินพี่น้อง
ขายดีขายเครื่องนี่
แม่ค้า
<laughs> สบายดี
<laughs>
ซื้อซอยนี่เด้อ
คนในบ้านนี่แหละบ้านเดียวกันนี่แหละเพื่อนใกล้ๆกันนี่แหละ
ซื้อซอยนี่
เออข้าวต้มมันต้องขายได้ข้าวต้มนี่
กระต้มอ่ะอันนั้นแปดพันอันหนึ่งอ่ะ
อันหนึ่งแปดพัน
อืม
จักสิกินอย่างเนาะกันละมีเมี่ยงมีอันนี้พอแล้ว
อืม อันมุกหน่อไม้ แล้วต้มเครื่องในแล้วก็ปิ้งไก่
เขาเหมา
ปิ้งไก่ปิ้งตับปิ้งไก่
มกอย่างนี้
มุกหน่อไม้
มก เออว่าแล้วมกละไม้กำลังสิเห็ดอยู่
เออเอง
เออเห็ดเองนะมกละไม้กันหันบริอึดกิน
อืม
หน่อไม้ในกอนะซ้ำสิกิน แซ่บอยู่บ่ข้าวปุ้นนี่
แซ่บได้
ปิ้งยังอะนะ
ปิ้งไก่กับปิ้งตับปิ้งไต
เบิ่งฮะเบิ่งปิ้งไก่เบิ่ง
ไก่อันนี้ดิ ปิ้งไก่นี่ดิ
ปิ้งไก่พันธุ์ ไม่เท่าไหร่นะ
ข้าว แซ่บได้
ไม่ซาวโอ้
อืม
แพงแท้
ไม่ซาว
ปิ้งไก่พันธุ์ก็ซาว
อืม
ปิ้งซี่โครงมันละว่านี่เนาะ ไปอุ่นอีกเว้ย เบิ่งตัวนะ
นี่เอาตัวน้ำข่อย
ฮะ เอาตัวเบิ่งมีซีนแหน่เว้ย เครื่องในมันปิ้งเท่าไหร่
คือกัน
คือกัน
อืม
เอาอย่างนี้เนาะเบิ่งเอาปิ้งตัวนี้
เพิ่นออกมาแต่เมื่อใดเพิ่น
เอาปิ้งมานี่
เอาตัวนี้
อันนี้ก็ปิ้งซาวว่าสิ
อืมตับไต
อันนี้แกงอะไรอย่างต้มเครื่องใน
อันนั้นต้มเครื่องในงัว
เบิ่งซอยอันนั้นใหม่หนึ่งตัวใดมันมีสีไหนฮะตัวนี้บ่
นี่เอาตัวนี้
ตัวใด ฮะ
ตัวนี้ก็ซีนอันนี้ก็ซีนกันคนละแบบ
เอาสองอันให้ไป เอาเท่านั้นละซอยเท่านั้นละ เดี๋ยวไปเอาเงินก่อน ลงไปเป้าขึ้นพันก็ขึ้นน้ำเนาะเมืองนี่เนาะ โทษเลยเดี๋ยวกระโดดลงไหม เกิบนะคาบไปถิ่มหมดเลยจะไปถิ่มทางไหนเกิบฮะ มักจะได้ขาบนั่นขาบนี่นะ
ก็บ่เอาเนาะ
บ่บ่เอาเอา
อ่าขอบใจเด้อซื้อซอยนี่
อัน
<laughs> ขอบใจเลย
อันละโกอันนะคะนี่แหละ
คิดกัน
เอามาถุงหนึ่งแต่พอดีว่าต้องทอนเลย
อืม
อืมโอเค
เด้อหัว
อืม เออ
อ้าวตะเลาะแถวนี่แหละน้องโกมอะไรเนาะเออ
เลาะในบ้านนะ ไปหอน้องโกมพุ่นบ่
เออน้องโกมก็กลับ ขอบใจหลายเอา
เออ เออเออใจกัน
โอ้ยบุรีทัดบ่ถึงเลย
มาเบิ่งเพิ่นซอยใหม่พี่น้อง ยาวเนาะใหม่ตัวนี้เนาะ สิเฮ็ดอันกาดขึ้นบัดบัดสิเปลี่ยนผ้าเฮือนน่ะบ่
เออไม่มันแข็งมันเหียดกะมันไต่ไปไต่บ้ามันก็แค่เด้อเรื่องหัก
เออ
มันจะถักต่อกระดูกกระติกง่าย
เปลี่ยน
เรื่องลงเลยสัตว์
เปลี่ยนตัวนี้แหละอะไรนะก็ให้ให้เปลี่ยนห้องตัวนี้ก่อนหอยเฮ็ดไปนั่นแหละเปลี่ยนห้องทางนี้แหละจะเขตนี่ไปทาง ห้องเจ้านอนนั่นแหละ
เสีย ตั้งลักล้านเมียนเมียนขาฉีดะ
เออสิเฮ็ดรักร้านเมียน เออ นี่เราอยู่บริเศร้าดอกสะเบิ่นเราก็เฮ็ดหันเฮ็ดนี่ จนนั้นก็ได้จกฐานอีกเลยอีกสามมื้ออีกสามคืนไม่ได้สามคืนก่อน ไม่หมด จะเอาสบาย นางอ้นก็โทรมาให้เจ้าไปเอาหมักมี่สุกหมดแล้วว่าสั่น
เออจะได้
อืมหมักมี่อยู่ทางเทิงนะ ไปเอามากินมันสุกเลย
เอา
เพิ่นสั่งเนี่ยเอาหน่อไม้ไปให้เพิ่นแหน่เพิ่นสิแกงหน่อไม้ว่าสั่น
ฮะ
เดี๋ยวสิตัดหน่อไม้ไปให้เพิ่นอยู่นี่
แกไม่เนี่ยบ่
เออเพิ่นจะได้หน่อไม้ไปแกงเดี๋ยวสิตัดให้เพิ่น
เออตัดเอาแล้ว ตัดเมียเลย
เออเออ ซับหน่อไม้ให้นางอ้นเพิ่นมาแกงเด้อพี่น้อง หายอด นี่ก็แกงบ่เบิดดอกมันก็หลายหนึ่ง เพิ่นโทรมาเอาหน่อไม้มาให้เฮาในเด้อจะแกงเพิ่นว่า จะเอาเมื่อให้เพิ่นจังหน่อย ปาดไม้ที่เฮ็ด ที่ปาดไม้เฮ็ดล้างล้าน เฮ็ดล้างล้านไป แอมพาเฮือน เด้อแดด อันนี้รถจะเจ้ามาจกน้องให้เด้อ มาจกน้องแล้วก็เอาดินให้เขาว่าสันซะ จกให้ละล่าแล้วเอาดินให้เขาอะนะ เป็นว่านี่แหละจกจกของเขา อ่าโอเคนะพี่น้องเนาะคลิปนี้กับบ่มีหยัง ถ่ายนั่นนั่นนี่นี่ตื่นมา วิถีชีวิตครอบครัวเนาะ บาย